ก็สวัสดีทุกท่านนะครับ วันเสาร์ที่ สิบ นี้ก็เป็นวันตรุษจีนนะครับ ก็ขอให้ทุกท่านมีสุขภาพแข็งแรงนะครับ ร่ำรวยเงินทองกันนะครับ ประสบความสำเร็จในการลงทุนทุกท่านด้วยนะครับ อี พี นี้ก็เป็น อี พี ที่ สิบเจ็ด แล้วนะครับ เดี๋ยววันนี้จะมี topic อะไรนั้น เดี๋ยวเราไปดูกันเลยครับ วันนี้ผมจะพามารู้จักกับรูปแบบราคารูปแบบหนึ่งนะครับ ก็คือรูปแบบสี่เหลี่ยมนั่นเองครับ รูปแบบสี่เหลี่ยมเป็นรูปแบบที่พบกันบ่อยๆเลยนะครับ ทั้งไม่ว่าจะเป็นแนวโน้มขาขึ้นหรือว่าแนวโน้มขาลงนะครับ รูปแบบสี่เหลี่ยมก็จะเป็นรูปแบบต่อเนื่องนะครับ หากแนวโน้มราคาหุ้นนั้นเป็นขาขึ้นมาก่อน แล้วมาเจอกับรูปแบบสี่เหลี่ยม แล้วเวลาที่ราคานั้นเบรกรูปแบบสี่เหลี่ยมขึ้นไป ราคาก็จะเป็นแนวโน้มขาขึ้นไปต่อนั่นเองครับ นักเทคนิคก็จะใช้จังหวะนี้แหละ จังหวะที่ราคานั้นเบรกกรอบสี่เหลี่ยมขึ้นไป เป็นจังหวะในการซื้อนั่นเองครับ ส่วนหากว่ารูปแบบแนวโน้มราคานั้นเป็นรูปแบบขาลงนะครับ แล้วมาเจอกับรูปแบบสี่เหลี่ยม แล้วเกิดว่าราคามันเบรกรูปแบบสี่เหลี่ยมลงไปเนี่ย มันก็จะเกิดเป็นสัญญาณขายเกิดขึ้นนะครับ นักเทคนิคจะใช้จังหวะนี้แหละขาย เนื่องจากว่าราคาหรือแนวโน้มของราคานั้นจะกลายเป็นขาลงต่อไปนั่นเองครับ หรือที่เขาพูดกันว่าเบรกทางไหนมันก็ไปทางนั้นนั่นเองครับ สุดท้ายถ้าใครชอบคลิปนี้นะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกด follow เพจ Krungsri Capital เป็นกำลังใจให้กันด้วยครับ แล้วเจอกันคลิปหน้าครับ